ครับทำร้ายคนครับ ถ้าเป็นคนดีอย่างเงี้ยเราไปทำร้ายเขาเขาอาจจะรู้สึกผิดได้ครับ ได้ของมาเยอะเลยครับไม่รู้สึกผิดเลยครับแสดงว่าเราขโมยของได้ครับ แสดงว่าไอ้พวกคนเหล่านั้นมันเป็นพวกคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาเหมือนกันแล้วมันไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนั้นครับ อืมเราขโมยได้ครับเยี่ยมครับ แต่ดีมาทำกับข้าวก่อนลูก ไป ส่วน อันนี้เรามาดูที่ว่าเราสามารถที่จะคราฟของอะไรได้บ้างครับ โอ้ทำไปเลยครับ ทำไปเยอะๆเลยครับห้าหกอันนะครับเพราะว่าอาหารไม่มีไม่มีบูดนะครับแล้วก็เราเท่าถ้าเราทำเอาไว้เลยครับจานอาหารแบบนี้เวลาโดนบุกรุกพวกนี้ก็ไม่ไม่โดนปล้นครับดีเลยครับ ทำไปเลยครับหกจานนะครับ แล้วก็เราเรามาคราฟเออ อืม ผมอยากคราฟเนี่ยผมเก็บนี่ไว้ก่อนดีกว่าขาดฟันเฟืองอีกสามอันเดี๋ยวผมรออาบังมาก่อนครับอันนี้ก็พาไปก็หลับไปเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน เผื่ออยากจะคราฟอาวุธอะไรอย่างงี้ได้อันนี้ขาดนี่อีกสองอันเดี๋ยว จะแลกอันนี้มาสัก สามอันอันนี้แลกอันนี้มาสักอีกสองหรือสามอันก็ได้ครับไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนมาทำเทรดครับ เราทำอาหารทิ้งไว้ครับหกจานครับดีเลยครับ เพราะเกิดว่าเราเนี่ยครับทิ้งอาหารแช่ไว้ในในตู้เย็นอย่างเงี้ยครับโดนแน่ครับโดนโดนถ้าเกิดมีคนบุกรุกเราเราโดนปล้นแน่นอนแน่นอนครับ ทำทิ้งไว้ไม่เสียหายครับอาหารไม่มีบูดในเกมนี้นะฮะ หกจานครับ โอเคครับกินเลยครับ น้องก็หิวครับน้อง ผมจะปล่อยให้น้องเป็น very hungry ไปก่อนนะครับเพราะว่าอาหารจานนี้ครับน้องกินสามารถจาก very hungry กลายเป็นอิ่มเลยได้เลยครับ งั้นปล่อยให้น้องหิวมากๆไปก่อนครับจะได้ประหยัดอาหารครับ ส่วนคริสโตมานอนก่อนครับแล้วก็พาเวลมาครับ เดี๋ยวผมจะทำที่รองน้ำฝนด้วยนะครับ ลองเล่นโดดโดดเชือกครับดูที่ว่าสิบโมงวันนี้จะมีคนมาแลกเปลี่ยนกับเราหรือเปล่าครับ โอเค ไม่มีครับ น่าไม่น่ามีใครมาแลกเปลี่ยนกับเรา งั้นเดี๋ยวผมให้พาเวลมาทำรองน้ำฝนครับผม ทุกคนสุขภาพดีหมดทุกคนครับแล้วก็เสบียงเราค่อนข้างพร้อมครับ อ๋อทำอันนี้หนึ่งอันโอเคเดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อน ทำที่รองน้ำฝนก่อนครับ อาหารกระป๋องกับไก่ที่เหลือเนี่ยคือผมกังวลมากเลยว่าจะโดน ขโมยไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่า ไม่รอให้ไอ้ ลูกสาวหิวแล้วครับไม่ไม่ต้องรอให้ลูกสาวหิวมากแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาไก่ให้เลยดีกว่า ผมอันนี้ผมให้พาเวลครับที่จะคราฟที่รองน้ำฝนใช่ไหมผมจะให้มาสอนลูกสาวเขาด้วยครับ คุณพ่อนอนหลับอยู่ครับพาเวลครับมาเป็นคุณพ่อที่ดี คุณพ่อจำเป็นครับ เขามีลูกชายอยู่ครับ แต่ลูกชายกับภรรยาเขา อ่าอพยพไปแล้วนะ นี่ครับสอนอิสกล้าครับทำที่รองน้ำครับ water filter ครับ มาครับ อ่าคิโต้หลับอิ่มแล้วโอ้หลับอิ่มเร็วจริงๆครับ นี่ครับเราทำฟิลเตอร์เพื่อที่จะทำให้น้ำมันสะอาดด้วยนะครับนี่ที่เราทำก็คือ เป็นฟิลเตอร์นั่นเองนะครับผม อ๋อลูกสาวคนนี้บอกโอ้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วนะครับ เอาไก่ให้ อิสกล้าด้วยนะครับโอเค ไก่เรามีตั้งห้าชิ้นครับ เอาไก่ไปก่อนเพื่อสุขภาพที่ดี ไก่เรามีเยอะครับปล้นเข้ามาครับแต่ไม่เชิงปล้นครับเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับคนกลุ่มเรานั่นนะ ครับพาเวลก็ไปทำน้ำเอ้ยผมว่าให้พาเวลมานอนก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวคริสโต้นะครับมาทำที่รองน้ำเลยครับ แล้วก็สอนลูกสาวเหมือนกันครับอิสก้าครับมัวแต่เล่นอย่างเดียวครับ บ่ายสองโมงสิบ ทุกอย่างกำลังไปด้วยดีครับทรัพยากรอาหารสี่ถ้วยครับแล้วก็วัตถุดิบอาหารครบ ค่อนข้างครบถ้วนครับ ถือว่าเป็นคนรวยคนหนึ่งเลยฮะ โอเคทิชโอเคทำเลยครับสอนลูกสาวครับ <coughs> จริงๆผมก็อยากจะทำที่อุดบ้านต่อนะบ้านให้มันแบบว่ามันปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ เจ้าเด็กน้อยบอกว่ามันก็ไม่เหลือเหมือนกันนะเนี่ยที่เนี่ยนะอ๋อครับเรา แต่งบ้านทำบ้านให้มันดูน่าอยู่มากขึ้นนะครับมีของกินค่อนข้างพร้อม มีลูกบอลมีที่โดดเชือกครับ ค่อนข้างครบครับ ระหว่างสงครามแบบนี้ก็ค่อนข้างครบเลยมีบ้านต้นไม้ด้วย โอเคครับทำที่รองน้ำเรียบร้อยครับ โอเค จบคืนไปอีกวันครับเดี๋ยวกดคุยระหว่างนี้ เหมือนเดิมครับ สกาเวช บ้านนี้โอเคแล้วเหมือน <laughs> เหมือนบ้านนี้เราปล้นอาหารจนหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็มียาครับยายังเยอะมากเดี๋ยวค่อยมาปล้นที่หลังนั้นเอาผมไปที่อื่นก่อนดีกว่า มาที่นี่ก่อนแล้วกันเราต้องการวัสดุอุปกรณ์แทนอาหารและอาหารเราค่อนข้างพร้อมยาค่อนข้างพร้อมครับ ที่นี่ก็มีอาหารยาอะไรเยอะเอ่อและยาก็เยอะครับแต่ว่ามีคนมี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 เจ้าของครับผม ซึ่งเราไปมาแล้วนะที่พ่อเขาป่วยครับ งั้นไปที่นี่เลยครับ มี homeless อยู่แต่ไม่น่าเป็นอันตรายครับมีวัสดุอุปกรณ์เยอะเราไปเอาอุปกรณ์อะไรค่อนข้างให้ให้มันพร้อมก่อนดีกว่า เอาแชลงไปเผื่อกันนะครับ ต้องมีอาวุธติดตัวแล้วก็เอาไปแงะประตูครับผมไป อืมไปครับ ตัวเนี้ยที่นี่มันล้างมาก่อนสงครามแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ครึ่งเมืองกลับกลายเป็นเหมือนที่นี่ครับ มันจะสื่อประมาณว่าที่เนี่ยมันจริงๆแล้วมันล้างมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ครึ่งเมือง มันก็ล้างเหมือนเหมือนกันหมดเลยครับตอนนี้ เฮ้ยที่นี่มันเหมือนมีคนมีเจ้าของอะไรบ้านนะมันดูดีจังวะทำไมมัน ยังไงกันเนี่ย มีที่ให้เราซ่อนด้วยครับ แปลกๆแล้ว ข้อหน่วยข่าวกรองเราเชื่อได้ไหมเนี่ยข้อมูลที่ผมอ่านโอ้โห เอาไป น้ำตาลผมเอาออกก่อนดีกว่าผมอยากจะได้ที่คราฟบ้าน พอสมควรเลยครับ นี่ออกไปว่าเอาไม้มาบ้าง แต่ผมลองสำรวจซิว่ามันมีอะไรบ้างครับจริงๆอาหารผมก็ณตอนนี้ผมยังไม่อยากได้ นะครับน้ำน้ำก็ดีนะน้ำผมขี้เกียจลอง เอาไม้ออกดีกว่า โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเพิ่มอีก เฮ้ยถ้าที่นี่ไม่มีคนอยู่เลยก็โอเคนะครับเนี่ย ประตูติดเลย เดี๋ยวผมค่อยมาอีกดีกว่าผมผมว่าผมกลับก่อน จริงๆถ้าตอนนี้ผมต้องการอาหารอีกนะผมจริงๆผมจะต้องสำรวจอีกนะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วครับ เราได้เอาของที่เราต้องการออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน คืนที่เก้าผ่านไปเรียบร้อย ตอนนี้เราต้อง ทำอาวุธนะฮะปกป้องป้องกันจากคนที่บุกรุกมาในบ้านครับวันที่สิบครับ โอ้ปลอดภัยครับไม่มีใครบุกรุกเราครับ อันนี้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เหนื่อยก็กินข้าวครับ กินข้าวก่อนครับ เรามีกับข้าวทำให้เผื่อแล้วครับ ไอ้นี่หิวน้องก็หิวเหมือนกันครับเดี๋ยวเราว่ากันอ่าพาเวลเรามา ดูก่อนว่าสามารถคราฟอะไรบ้างอะไรได้บ้างครับแล้วเดี๋ยวค่อยมานอน มาครับคริสโต คริสโตนะครับไม่ใช่คลิปคริสโตครับคริสโต อ่าเราทำที่หลักดักหนูครับโอเค เราจะได้เอ่อผลิตอาหารได้ไปในตัวครับ เนื้อหนูเนื้ออะไรกินไปก่อนครับตอนนี้ ระหว่างสงครามนี้ครับ ไปเลยครับพาเวล ส่วนคริสโตครับ ผมจะดูว่าสามารถทำอาหารได้เอ๊ะ ยังทำได้ตอนนี้คืออาหารมันยังเหลือครับเรายังไม่สามารถทำอาหารได้ครับต้องให้หมดก่อนครับเดี๋ยวค่อยทำ งั้นเดี๋ยว ไอเด็กน้อยตรงนี้ครับมาก่อนมานี่ก่อนเลยมากินไก่ก่อน กินไก่ไปก่อนครับ ไก่เราเหลือเยอะฮะ กินสิลูก อ๋อมายืนตรงนี้เนาะอ๋อนี่มา โอเคครับ แล้วก็ส่วนพาเวลครับ เอ่อเอาไก่ที่เหลือครับมาเป็น เฮ้ยเรามีมะเขือเทศนะเอามะเอามะเขือเทศมาล่อครับมาล่อหนูครับ เฮ้ยแต่ผมเดี๋ยวผมจะสอนให้สอนเด็กด้วย นะเอาพาเวลไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวให้เป็นหน้าหน้าที่คริสโตมาสอนลูกล่อล่อจับหนูครับ ครับ ลูกอยากกินของหวานต่อครับหาของหวานในยุคนี้ในตอนนี้ไม่ไม่ได้ครับ มีแค่นี้ก็หรูแล้วครับ โอ้ยมีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วครับเดี๋ยวเราให้พาเวลไป ดูสิว่ายังไง ผมว่าไอ้สองคนนี้เหมือนเหมือนเหมือนมาหาเราแล้วเอาของมาให้เราครับมันต้องขอความช่วยเหลือเราแน่ได้ไงว่าแล้วครับเดนนี่ยูเฮลนะครับ มีอะไร อืมเรา สวัสดีนี่เพื่อนบ้านนะเหมือนว่าในพื้นที่ครับมีกองทัพที่ใช้กำลังมีทวีความรุนแรงมากขึ้นในพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับตอนนี้ครับเราก็เลยตัดสินใจนะครับสำหรับ สองคนนี้ครับเพื่อที่จะหากำลังเสริมแล้วก็มา ทำให้ที่พักอาศัยของเขาแน่นหนามากขึ้นนะครับผมพวกเรามี วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่จำเป็นแล้วครบถ้วนแล้วครับแต่จริงๆแต่ว่าตอนนี้เราต้องการลูกมือคอยมาช่วยนะมาช่วยก่อสร้าง shelter ในพื้นที่ของเขาที่มีกองทัพที่มีทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับผม ก็เลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือเราครับเขาให้ของเราแล้วครับแต่ผมขอคิดก่อนว่าจะให้ใครไปดี ไอ้พาเวลไปแล้วกันครับไอ้พาเวลไป ให้คิดโต้ดูแลลูกสาวไปไปครับเราเขาให้ของเราแล้วครับเราก็ช่วยเหลือเขาหน่อยแล้วกันครับเขาต้องการให้เรามาเป็นช่วยช่วยก่อสร้าง shelter หรือว่าที่พักอาศัยเขาให้แน่นหนามากขึ้นนะครับผม อิสกา content ครับ content ก็คือน่าจะดีใจครับเหมือนว่าใจเหมือนว่าอาจจะแบบ เหมือนรู้สึกดีครับรู้สึกดีมากขึ้นครับ อะไรก็ดีไปหมดครับตอนนี้สิบวันที่ผ่านมาในช่วงสงครามที่รุนแรงครับเราได้ขนาดนี้ถือว่าค่อนข้าง หรูหราครับชีวิต โอเค เหมือนว่าน้องเขามี skill ในการล่อจับ หนูนะฮะแล้วก็สร้างที่ รองน้ำนะครับสร้างฟิลเตอร์น้ำครับกรองน้ำ โอเคครับคริสโตเรารู้ซิว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างครับ ผมมาดูเราได้วัสดุอุปกรณ์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ โอ้ขาด อ่าฟันเฟืองอีกสองอันครับ ผมทำมีดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆผมอยากจะทำมีดไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับเผื่อมีคนบุกทำร้ายเราครับ อืมผมว่าผมทำมีดเลยดีกว่าไอ้ไอ้อันนี้อ่า เกือบผิด โอเคเดี๋ยวเราให้คริสโตมา craft มีดไว้อันนึงเลยครับ อืม เนี่ย โอเคครับออกไปป้องกันตัวครับ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับช่วงนี้ครับช่วงยุคสงครามนี่คือความอดอยากนะครับ มีเยอะมากครับ ความเป็นมนุษย์อาจจะมีเข้ามาปล้นเราแล้วครับ โอเคเราได้มีดแล้วครับ นอนครับคืนนี้ครับวันนี้อยู่กับสองคนนะพาเวลครับออกไปช่วยเพื่อนบ้านแล้วก็ อาจจะ คืนนี้อาจจะไม่ออกไม่ไปไม่ออกไปไหนครับคิดโต้ก็กาดเหมือนเดิมครับลูกสาวก็นอนอยู่ในบ้านไป อยู่ไปครับคืนนี้เราของครบครับมีมีดด้วยครับวันนี้ วันที่สิบเอ็ดครับ อืมปกติดีครับผมแล้วก็ พาเวลไปช่วยเพื่อนบ้านมาครับไปช่วยสร้าง shelter มาแล้วก็ได้แอลกอฮอล์มาหนึ่งขวดกลับมาครับผม โอเคครับดีครับ ดีไปหมดครับอ่ะพาเวลกลับมากินข้าวก่อนดีกว่าครับแล้วก็เขาขึ้นว่า very tired เอ็ดด้วย very tired เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวให้ลุงพาเวล นอนก่อนนะนอนก่อนเลยครับ ส่วนคริสโต้ครับกินบ้างครับคริสโต้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ผมทำกับข้าวเรือรอไว้เลยครับ สองจานทานสอนสอนในการทำกับข้าวครับมาสอน นะครับอย่างแรกเลยนะอิสกล้า ใส่ฟืนไปก่อนเห็นไหมนี่ครับ โอเคเข้าใจแล้ว ต่อไปครับก็ใส่น้ำร้อนตรงนี้นะครับใส่ในหม้อครับ สอนลูกสาวโอเคตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่เนื้อที่หั่นลงไปครับใส่ผักที่หั่นลงไปครับ และในที่สุดก็จะได้มื้ออาหารจานเด็ดออกมา จำเอาไว้นะก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนถึงจะ ใส่ น้ำลงไปในหม้อได้ครับอ้อโอเคครับน้องมี skill นะฮะไม่แน่ใจว่าจะนั่นได้หรือเปล่าจะจะทำเองได้หรือเปล่าอ่ะเอาไก่ให้น้องก่อนเลยดีกว่าครับ อ่ะเอาน้องไก่ให้น้องกินครับ โอ้นี่เราไม่ได้ออกไปวันเดียวก็โอเคนะครับทรัพยากรครบถ้วนครับ อืมขอของหวานครับไม่ไม่มีของหวานครับอ่ะเราคุยกับเด็กเล่นหน่อยครับเผื่อเด็กมันเครียดครับ เล่นเกมตบแปะอ้าวมีคนมามีอาบังมาขอเทรดครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นตบแปะครับเดี๋ยวมาก่อน อ่ะตบแปะก่อนงั้นอาบังรอไปก่อนครับ โอเคเหมือนจะเล่นจบยังเอ่ย ขอเล่นอีกทีพรุ่งนี้นะมิสก้า ไป โอเคครับไปไปหาบังครับไป โอเคนักเปลี่ยน อืมมีบุหรี่ด้วยครับไม่เอาตอนนี้ยังไม่ใช้ครับ โอ้โหไก่ กระป๋องเรามีสามกระป๋องแล้วครับ ยาเยอะเรามีครบค่อนข้างครบถ้วนครับ วัสดุอุปกรณ์เราไปหาเองได้ครับน้ำเราทำเองได้ครับ ถ้ามีปืนมานี่ผมอยากจะซื้อปืนเหมือนกันนะ อืม งั้นเอาน้ำก่อนดีกว่าน้ำมันต้องใช้เวลาทำครับ แล้วก็ไก่ครับ เอ้แต่ไก่เราก็ทำเองได้ครับเปลืองครับผมไม่อยากจะแลกเลยไอ้บางขายของแพงครับ เฮ้ยฟันเฟืองครับเอามาเลย สามอันอันนี้เอามาด้วย ผมต้องการครับตอนนี้เลยเดี๋ยวเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนดี อันนี้เรามีเยอะมากเลยเนี่ย ผมแลกเปลี่ยนเลยปึ๊บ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  โอเคได้เว้ยได้เว้ย เอาไม้อีกสักอันได้ไหม ไม่ได้แล้วอะ น้ำอะอีกสักหยด น้ำเราเอามาหมดเลยนี่หว่า เจ็ดหยดเลยอะผมเอาออกดีกว่าวะ เออเอาออกเลยดีกว่าแล้วก็เอาอันนี้มาแทนครับ อืมอันนั้นออกสักหน่อยครับมันเยอะเกินไปครับเอาสักสี่หยดพอครับ แล้วก็ไม้ครับไม้อืมไม่ได้เลยฮะ ได้แค่นี้เหรอไก่ไม่ได้ได้น้ำแพงแน่ไก่ ล็อกพิกได้ไหมไม่ได้ครับของแพงครับ น่าจะได้เท่านี้ฮะ ปืนได้ไม่ได้ครับโอเคน่าไม่ได้ได้แค่นี้ครับ ดีลครับ ผมว่าจำเป็นสุดแล้วแค่นี้ครับ น้องอยากเห็นว่าใครมาครับแต่ไม่ทันแล้วช่างมันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาคราฟของกันเลยครับเดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวผมดูก่อน คราฟอะไรได้บ้าง อืมยังไม่จำเป็นครับถ้าอัปเกรดล่ะอัปเกรดได้แล้วครับเดี๋ยวเราดูซิว่านี้อัปเกรดได้ได้ไหม อันนี้ก็อัปเกรดได้แต่ผมอัปเกรดบ้านก่อนดีกว่าตอนแรกว่าจะอัปเกรดที่ทำอาวุธนะครับผมว่าอัปเกรดที่สร้างบ้านก่อนดีกว่าครับ อืม ทำเลยครับ น้องมาเล่นบ้านต้นไม้ครับ น้องเขาร้องเพลงแมงมุมเขายุ่มหลังคานะครับถ้าแปลไม่ผิด โอเคดูซิว่าบ้านไอ้ที่คราฟบ้าน อัปเกรดนี่เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง โอ้มีสร้างนี่นะ ที่ใส่ตุ๊กตาเมีย น่าจะประมาณนั้นนะครับ เก็บของของเล่นนะครับเก็บของของเล่น มีประตูไฟฟ้านะครับ อืมอันนี้ก็โอเคครับเป็นประตูแจ้งเตือนหรือว่าแบบ คอยแบบประตูแบบเหมือน ระบบนิรภัยครับระบบความปลอดภัยครับสร้างประตูนี้ เอออันนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเรานอนก่อนดีกว่าครับ ครับจบไปอีกคืนนะครับ ครับให้พาเวลออกไปสำรวจครับแล้วก็คริสโตเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่าง เรามาบ้านหลังนี้ก่อนครับเราขโมยของก็ได้นะเนี่ยเอ๊ะอันนี้บ้านนี้โอเคอาหารไม่มีแล้ว ส่วนของ มีโรงแรม อันตรายครับ มีคำเตือนอยู่เหมือนกัน อันตรายครับ อันนี้ก็มีคำเตือน ผมมาที่นี่เหมือนเดิมครับเอาของก่อนนะฮะ มียาด้วยครับ เอามีดไปที่บ้านครับแล้วส่วนเราเอาแฉลงไปครับมาเป็นอาวุธป้องกันตัวครับไป แปลกจังครับว่าบ้านหลังนี้เรา ปล้นของแล้ว ตัวละครไม่รู้สึกผิดนะน่าจะไม่ใช่เจ้าของอย่างที่ผมว่าตั้งแต่แรกนะครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเรา ปรากฏตัวต่อหน้าเขาเนี่ยเขาจะยังไงกับเราต่อนะครับ เปิดประตูก่อนแล้วกัน แล้วก็ปิดประตู เฮ้ยผมซ่อนนี้ก่อนมีคนอยู่ตรงนี้ครับ มันบอกว่าจะมาดูก่อนว่าอาหารเลยอยู่ไหมครับเราปล้นอาหารหมดตู้เย็นแล้วนะครับ โอ้ยยังมีอาหารเหลืออยู่เหรอเขากินนะได้เสียงกินอยู่นะนะ ตู้นี้ก็น่าสนนะเนี่ย อืม อ่าขาชาขาชา เขาบอกว่าขาชั้นชา น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ยอ๋อเป็นผู้หญิงครับตัวเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงมาทางนี้เดี๋ยวผมดูด้วยว่าในตู้เย็นมีอาหารเหลือไหมเห็นแล้วเขาเปิดเอาอาหารออกออกจากตู้เย็นมากินนะครับ ยับไป ไป เหมือนว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีสองคนนะครับ มีน้ำสองหยด โอเค ทุกครั้งต้องปิดประตูทุกครั้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสงสัยว่าประตูเปิดทิ้งไว้ ของเยอะพอสมควรครับ โอ้ไม้เยอะ เออก็เอาวัสดุอุปกรณ์ไปด้วยครับ ผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอครับ ครับวิ่งเลยแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้อยู่ชั้นล่างไม่น่าคนอาจจะได้ยินเรา คนข้างบนอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มีที่คราฟอาวุธ ที่คราฟชุดเกราะที่คราฟกีตาร์ครับ งั้นน้ำออกก่อนครับ น้ำเราผลิตได้ครับ คราฟชุดเกราะไปครับ เผื่อไปครับ เผื่อไว้ เออ วัสดุอุปกรณ์เราต้องใช้ด้วยเหมือนกัน เอา เอาแค่นี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะพังประตูนี้ทิ้งเลยแล้วกัน เพื่อที่ครั้งหน้าเวลามาครับ เราจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลามา พังประตูตรงนี้แล้วครับ เราพังไว้ไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับบ้านแล้วครับ เอาของไปเท่านี้พอครับ ไปครับ วิ่งเลย ไป บ้านนี้เราโดน โดนเราเอาของไปเยอะพอสมควรนะ โคตรคุ้มครับ ของเยอะมาก วันที่สิบสองครับผม เริ่มต้นวันที่สิบสอง สำหรับใน อี พี นี้ผมต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใน part หน้านะครับ อี พี หน้า ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับวันที่สิบสองนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ ก็หากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ